สวัสดีครับ อยู่กับหนุ่มบูรพาฟาร์ม เมลอน สายพันธุ์ไข่ทองคำนะครับ ไข่ทองคำนี่ครับ จะตัดวันที่ยี่สิบนะครับ จะตัดวันที่ยี่สิบ ยังไม่เปลี่ยนสีนะ ก็ยังไม่เปลี่ยนสีนี่ครับ ตรวจแปลงยามดึก อ่า ยังเขียวๆอยู่ ไม่มีโรคนะครับ ปลูกแบบปลอดสารนะครับ <coughs> ปลูกแบบอินทรีย์นะครับ นี่ดูขนาดลูก ลดต้นพ่นใบด้วยน้ำหมักปลาทะเลนะครับต้นสมบูรณ์ดีนะครับ ตอนนี้ให้น้ำทะเลอยู่ที่ อี ซี ศูนย์จุดสามศูนย์ อันนี้เอาออกก่อน ยังไม่เอาไว้นะครับ สองแถว แถวที่สามอยู่ฝั่งนู้น แถวที่สี่อยู่ฝั่งนู้นนะครับ นู่นแถวที่สี่นะครับ ไอ้นี่ลูกนี้สูงหน่อย ต้นซ่อมครับ นี่ครับ ลูกเตอลูกโตเสมอกันดีนะครับ วัสดุปลูกสารพัดขี้นะครับ นี่น่าจะสองโล ยังเหลืออีก อีกยี่สิบห้าวันตัดนะครับ นี่อยู่ครบทุกต้น สองโลกว่า อยู่ครบทุกต้นนะครับ โคนเตียนเตียนนะฮะโคนเตียนเตียน สวยงามนะฮะลูกยังไม่เปลี่ยนสีเลยนะครับ ยังเขียวๆอยู่เลยนะยังเขียวๆอยู่นะ เนี่ยครับ ร้อยยี่สิบต้น ยังอยู่ดีครบทุกต้นดูใบ ใบเขียวหนา นะครับใบเขียวหนามาก อันนี้เด็ดออกก่อน <coughs> เดี๋ยวค่อยไว้ตอน เปลี่ยนสีแล้ว ครับ นี่ก็ประมาณ สิบเจ็ดวันได้มั้งเนี่ย สิบเจ็ด สิบแปดวัน นะครับ สิบเจ็ด สิบแปดวัน นะครับ <coughs> อ่า ก็ประมาณสองกิโลขึ้นแล้ว นะฮะ นี่ อันนี้เป็นเชือก โพลีเอสเตอร์นะครับ ห้ากิโลก็รับน้ำหนักได้นะครับ <coughs> ส่วนนี้ก็จะเป็นเชือกป่าน นะครับ เอาไว้ห้อยลูก <coughs> แบบนี้นะครับ ห้อยแบบนี้ แล้วก็มาผูกแบบนี้ อ่า ก็ประมาณนี้ครับมาอัปเดต ให้ดู อ่า เนี่ยจากน้ำหมักปลาทะเลน้ำหมักเศษอาหารน้ำหมักกากกาแฟสดน้ำหมักสารพัดขี้ หนุ่มบูรพาฟาร์ม ปลูกแบบอินทรีย์นะครับ ครับสวัสดีครับรายงาน โดยหนุ่มบูรพาฟาร์ม